สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิปและก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์คลิปที่คนสนิทของนายชัยพล หรือผู้จัดการส่วนตัว นายนหีมีการออกมาพูดถึงประเด็นที่ว่า เราจะมากระชากหน้ากากของคนที่มันไม่จริงใจ และรอติดตามตอนต่อไปนะครับ คนอย่างผมไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนแล้วใครคะที่ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อน จนนะหีต้องออกมาแพมว่าจะกระชากหน้ากากคนไม่จริงใจ เรื่องนี้ชวนให้ต่อเนื่องจากหัวคลิป นะฮีท้าทายถึงยูทูบเบอร์ฝ่ายเดียวกันที่มีแต่น้ำลายไม่มีปัญญาจัดการหยาดเพชรได้ตามคำโว ทำให้สงสัยว่าใครกันเป็นคนที่นะฮี อยากจะกระชากหน้ากาก ประมวลจากหลายๆคอมเมนต์ และเหตุการณ์พารานอยอึมครึมในกกอกตั้งแต่วันนี้ มีหลายคนบอกว่าคนที่มีแต่น้ำลายที่นหีเอ่ยถึงก็คือชัยชาแนล พอเต้นพังๆอยู่ในช่องตัวเองเรื่องหยาดเพชรอยู่แต่ก็ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมนอกจากการด่ากลับแบบหยาบๆคล้ายๆส่งกลิ่นหึง เพราะนั่นหมิ่นนี่หมิ่นประกอบไลหน่อยคืนก่อนของช่องชัยพูดถึงเรื่องอิจฉาริษยา รวมไปถึงการตอบเม้นของเต็นต่อเรื่องยูทูบเบอร์สายช่างสองคน ขัดแย้งกันคนหนึ่งได้มากคนหนึ่งไม่ได้อะไรเลยแต่ทำงานรับใช้ชัยพลเท่าๆกันแต่ FC กลับเลือกให้เพียงบางคน บ้านรถเฟอร์นิเจอร์แล้วยิ่งงานพิเศษกับแบรนด์รางวัลทองคำทั้งหลายมันตกมาอยู่กระจุกเดียวเพราะเขาขายได้ดีกว่า โอกาสถูกรางวัลจึงมากกว่า จึงเป็นไปได้ว่าที่มีคนขอให้เต็นเคลียร์ปัญหาพงกับชัยน่าจะเป็นจริงโดยเฉพาะ หลังบ้านทั้งสอง ช่างก็ชิงตำแหน่งแม่ครัวหัวป่าในกวนกรรมกรด้วยแล้วยิ่งน่าจะเชื่อว่าแตนจ่ายค่าจ้างถ่ายคลิปให้ลูกช่างพงเป็นการชดเชยให้ แบบแก้ปัญหาริษยาไกลๆเพราะลูกช่างชัยถ่ายคลิปไม่ได้แน่ๆดังนั้นการปามของนาฮีข่าวนี้น่าจะเป็นการแสดงความปกป้อง ในฐานะที่สถาปนาตัวเองเป็นหัวหน้ายูทูบเบอร์ การปามชัยชาแนลเท่ากับออกตัวว่าหนุนช่างพงนั่นเองเพราะการอยู่ใกล้รับใช้ชัยพลเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่ใช่ความรักความยินดีด้วยความสมานสามัคคีที่แท้จริงเพราะชัยพล และ FC ของชัยพล ใช้เงินใช้สิ่งของวัดว่าใครรับใช้ซื่อสัตย์มากน้อย ความริษยาจึงเกิดขึ้นในกลุ่มยูทูบเบอร์ แกไม่ได้กูไม่ได้มึงไม่ได้กูก็ไม่ได้บางคนคอยวิ่งตามดูรถส่งเครื่องเรือนแล้วหน้าเจือนบ่นตะบอยปอกแปดทำไมตัวเองไม่เคยได้อะไรแบบจิมมี่เรื่องจริงทั้งหมดที่ผุดขึ้นมาในวันที่ชัยพลและแตนอ่อนล้า หลบเลียแผลเวอะหวะกลางสันหลังและกลางดวงใจเงียบๆเพียงลำพังกับครอบครัว ยูทูบเบอร์ที่บอกว่ารักเขาหนักหนากับไม่สนใจนอกจากตั้งท่าจะแยกเขี้ยวชิงความเป็นจ่าฝูง ทว่าผู้ซื่อสัตย์รองับกระดูกที่ชัยพลแทะเนื้อแล้วโยนมาเจือจานให้ อาณาจักรกกอกล่มลงอาณาจักรวังเยี่ยมไม่มีทางได้ผุดได้เกิด หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ชอบบทความวิเคราะห์แบบนี้มากค่ะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ เหยียบเพื่อนกระชากพี่ย่ำยีน้องปกป้องนาย ขอบคุณป้าอ่านจบเข้าใจเลยไม่เปิดฟังเสียงไอ้อ้วนเหม็นน้ำลายบูด ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่าโป๊ยเซียนเขาชอบถูกแขวนนะว่าไหมแปลว่ามีคนสนใจ ช่วงนี้เสมหาทางออกจากด่านคาเฟ่ไม่ได้เลยกำลังติดหมอลำให้น้องเดย์รอไปก่อนยังไม่ถึงคิวครับ นายนี่มีปัญหาไปทุกเรื่องสุดท้ายคงมีปัญหากับควยแน่นอนดูนิสัยไม่ยอมใครตูเก่งตูดีตูกล้าตูต้องเป็นหนึ่งอยู่ไม่เท่าไหร่มีปัญหาเข้าตลอด รอดูไอ้ผวยกับไอ้สามชั้นมันกัดกันคงมันพิลึก ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนอ้วนมีใครอยากคบอ้วนเป็นเพื่อนไหมตอบทีอ้วนแค่เกาะ เมาะเมาะแม่แม่อาศัยมีเงินเดินเลาะเลาะตามตูดถ่ายคลิป ไม่มีใครจริงใจกับอ้วนหรอกนะเพราะอ้วนนี้ล่ะ ตัวปัญหาตัวสร้างความวุ่นวาย ก่อนที่อ้วนจะมาเป็นหลังบ้านหน้าบ้านให้พลเต็น เขาแหล่มีความสุขกันมากกว่านี้นะอ้วน พออ้วนเข้ามาดูมีแต่เรื่องวุ่นวายเพราะอ้วนไม่สนไม่แคร์อ้วนหาแต่คอนเทนต์อ้วนมีแต่ได้ผลเสียจากการกระทำของอ้วนแต่ละอย่างตกอยู่ที่ใครอ้วนไม่เคยรู้เลยนี่ก็คืออีกผลงานของอ้วนคือเซียมปั่นหัว FC แล้ว อ้วนพอตั้งแต่อ้วนพาทัวร์ลงชิดไปรอบหนึ่งรอบก่อนนั้นยังไม่เข็ดอีกหรอไอ้อ้วน ว่างจัดนั่งถกหนังหน้าตัวเองแล้วหมูเน่า ตัวพวยเองชอบคนที่มีผลประโยชน์ด้วยเหมือนกันมันก็เลยต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ชิงดีชิงเด่นใครมีประโยชน์กับคนเท่านั้นถึงจะได้เข้าใกล้ วันนี้ที่รอคอยมันใกล้เข้ามาแล้ว ช่องชอช้างได้รถช่างพุงไม่ได้ทั้งที่ทำซ่วมด้วยกันไอ้อ้วนก็เลยออกมาเห่าแทนช่างพงแต่ช่างพงก็ได้เฟอร์มาเยอะแล้วนี่นาบ้านอีกหลังก็ทำจนเสร็จส่วนช่างชอช้างเขามีทั้งฝีมือและก็ฝีปาก ให้ค่าเงินมากกว่าสิ่งใด วันที่รอคอยมันใกล้เข้ามาแล้ว จุดจบของสายเลีย รอดูไอ้ผวยกับไอ้สามชั้นมันกัดกันคงมันพิลึก นายนี่มีปัญหาไปทุกเรื่องสุดท้ายคงมีปัญหากับพวยแน่นอนดูนิสัยไม่ยอมใครตูเก่งตูดีตูกล้าตูต้องเป็นหนึ่งอยู่ไม่เท่าไหร่มีปัญหาเข้าตลอด